เข้าทั้งตัวเจาะ เข้าทั้งตัวรูด เข้าทั้งวิน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกองทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับแอดมินไก่ วันนี้ผมร้อยทรัพย์นำโชคเลขติดนำโชคมาตาม ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเนาะ รอบที่ผ่านมา แอดมินไก่ให้ เจาะ ก็เข้า รูดก็เข้า วินก็เข้าเนาะ เข้าทั้งเจาะ เข้าทั้งรูด เข้าทั้งวินขอดูหน่อยครับแอดมินไก่มันเข้าตัวไหนบ้าง นี่เนาะแอดมินไก่ให้รอบที่แล้ว 24 ธันวาคม 68 แอดมินไก่ให้รูด 4 มัน ก็มา 48 เนาะ เจาะก็ 48 วินก็มี 4 กับ 8 เข้าทั้งตัวเจาะ เข้าทั้งตัวรูด เข้าทั้งวิน วินถ้าจับคู่ก็เข้า แต่วันนี้มันเข้า 2 ตัว บางครั้งเข้า 3 ตัวนะตัววินนี้เนาะ วันนี้เลยมาตามต่อ ลาวพัฒนากับแอดมินไก่เหมือนเดิมให้ FC พิจารณา ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน เพื่อนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ ลาวพัฒนา 26 ธันวาคม 68 มี ก็ ชอบเจาะก็เจาะชอบรูดก็รูดชอบวินก็วิน ก็ ให้ FC นำไปพิจารณาดู 26 ธันวาคม 68 แอดมินไก่ได้ตัวไหนให้ FC ดูหน่อยครับ นี่เนาะ ลาวพัฒนา 26 ธันวาคม 68 แอดมินไก่ให้รูด 7 กับ 9 จับคู่ให้ 7 6 7 5 7 3 9 6 9 5 9 3 2 ตัวชอบดอกจันให้คือ 7 9 วินมี 2 3 5 6 9 7 เนาะ 3 ตัวที่แอดมินไก่ดอกจันให้คือ ถ้าชอบก็ตามเลขฝันจับให้ 3 ตัว 0 7 9 เนาะแอดมินไก่เนาะ เรานำตัวเลขมาฝากให้ FC นำไปพิจารณาดู เราไม่ให้งมงาย เราให้เพื่อไปพิจารณาชอบตัวไหนตามตัวนั้นชอบเจาะเอาเจาะ ชอบรูดเอารูด ชอบวินเอาวินแต่วินเราจะเข้าบางครั้งเข้าทั้ง 3 ตัวเนาะแอดมินไก่เนาะ ก็ให้ FC พิจารณาดู ว่า ถ้าเราชอบเราก็ตามไม่ชอบเราก็ผ่านไปให้เป็นแนวทางไม่ได้ให้เพื่อการงมงายเนาะก็ขอสรุปตัวเลขก่อนจะลงคลิป 26 ธันวาคม 68 รูด 7 9 จับคู่ 76 75 73 96 95 93 3 ตัวที่แอดมินไก่ดอกจันให้คือ 079 คือเลขฝันนะ ไม่ใช่เลขสูตรเนาะ แล้วก็ 2 ตัวชอบก็คือ 79 วิน 2 3 5 6 9 7 จับคู่จะเข้า 3 ตัว 2 ตัวเข้าตลอดเลขวินแอดมินไก่ ก็ขอให้ FC นะ ขอให้ FC ทุกท่านนำไปพิจารณา ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่าน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับลาวพัฒนา 26 ธันวาคม 68 สำหรับคลิปนี้ผม100ทรัพย์พร้อมกับแอดมินไก่ สวัสดีครับ